วันนี้เรามีเรื่องฮอตสดๆร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้น
มาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
วันนี้จะพูดสองเรื่องเลยพี่อึ่งก็คือมาตรการกระตุ้นอสังหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างรวมกับเรื่องของ
เรื่อง
แอล ที วี ที่ได้ผ่อนคลายไปมันจะเป็นยังไงภาระตรงนี้มันก็ปกติมันอยู่ อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง จากล้านละ สามหมื่น ก็เหลือล้านละ สองร้อย พี่อึ่ง
ราคา
เออไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทบ้านมือหนึ่งก็ได้หรือบ้านมือสองก็ได้
ก็คือลดภาระของผู้ซื้อ
มันก็มีมาตรการอีกตัวหนึ่งที่แบงก์ชาติเนี่ยประกาศมาแล้วก่อนหน้า แอล ที วี Loan to Value แบงก์จะให้สินเชื่อให้เรากู้กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหลักประกันคือพอปลดล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถกู้เงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดจะหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้กู้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะพี่อึ่งแบงก์ก็ต้องมาดูด้วยว่าเราสามารถกู้จริงๆได้เท่าไหร่เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเนี่ยกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ้าวไหนบอกว่าผมกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณให้ผมมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็เงินเดือนคุณไม่ถึงความสามารถในการกู้คุณอาจจะไม่ถึงก็ได้
แต่ประเด็นสำคัญน่ะผมไม่อยากให้ให้ไปโยนบาปให้ประเด็น แอล ที วี หรือเรื่องของมาตรการลดค่าธรรมเนียมนะว่าประเด็นประเด็นหลักมันอยู่ที่ผู้ประกอบการคุณก็รู้อยู่ว่าสร้างมาขายไม่ได้แล้วคุณจะไปเติมตลาดทำไม
อือฮึ
สวัสดีครับ Property Variety ผมลุงอึ่งพัชระอึ่งทอง
ครับผมวราพงษ์ป่านแก้วครับนาต้อครับสวัสดีครับอ่ะพี่อึ่งวันนี้เรามีเรื่องฮอตสดๆร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้น
มาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
ทุกคนก็ต่างเฝ้ารอแหละพี่อึ่งตั้งแต่หมดมาตรการไปสามสิบเอ็ดธันวานี่ก็สามเดือนนิดๆที่มีการชะลอการโอนกันอยู่นะพี่อึ่ง
เพื่อรอ
เพื่อรอแล้วก็คิดว่าจะได้ใช้ในช่วงเมษายนนี้แล้วมันก็มีอีกส่วนหนึ่งคือคนก็ไปรอเรื่อง แอล ที วี อีกที่เริ่มมีผลบังคับใช้หนึ่งพฤษภาช่วงนี้ก็เลยจะกึกกึกกักกักอยู่
อ่ะวันนี้น้าเต้าพูด แอล ที วี ให้ฟังหน่อยที่
วันนี้จะพูดสองเรื่องเลยพี่อึ่งก็คือมาตรการกระตุ้นอสังหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันมาบวกรวมกับเรื่องของ
เรื่อง
แอล ที วี ที่ได้ผ่อนคลายไปมันจะเป็นยังไงเริ่มจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นอสังหาก่อนที่เราใช้กันอยู่หลายๆปีที่ผ่านมาคือการลดค่าธรรมเนียมการโอนค่าธรรมเนียมการจดจำนองพี่อึ่ง
อืม
ค่าโอนปกติเราใช้อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ โอนอะไรก็แล้วแต่โอนบ้านโอนคอนโดโอนที่ดินที่เป็นการซื้อขายนะเราจะเสีย สองเปอร์เซ็นต์ ในนี้พอมาตรการตัวนี้ออกมาเนี่ยจาก สองเปอร์เซ็นต์ มันจะลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการจดจำนองเนี่ยก็คือเวลาเราปล่อยไปกู้เนี่ยขอสินเชื่อกับแบงก์แล้วเราต้องเอาโฉนดไปจดจำนองเนี่ยเราจะเสียค่าจดจำนอง
จดจำนอง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยปกติมาตรการนี้ออกมาเนี่ยจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม
นั่นก็คือลดภาระของผู้ซื้อ
ลดภาระของผู้ซื้อส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการส่วนหนึ่งแต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะโยกให้ผู้ซื้อทั้งหมดภาระตรงนี้มันก็ปกติมันอยู่อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่ ศูนย์ จุดศูนย์สอง ใช่ไหม
เออ
จากล้านละ สามหมื่น ก็เหลือล้านละ สองร้อย พี่อึ่งก็ประหยัดเงินไปได้เยอะ แล้วก็มาตรการที่ออกมาเนี่ยให้เฉพาะบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์
ราคา
เออ ราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาท
อืม
เออจะเป็นบ้านมือหนึ่งก็ได้ หรือบ้านมือสองก็ได้เออ
ไม่เกินเจ็ดล้านใช่ไหม
เออราคาไม่เกิน เจ็ด ล้าน
งั้นแสดงว่าน้องผมกำลังจะโอนนี่ก็พอดีเลยอะ
อืม ถ้าพี่เอ่อน้องพี่ซื้อ เจ็ด ล้านเนี่ย
อืม
ปกติต้องเสียเท่าไหร่ล้าน
ล้านละสองหมื่น
ล้านละสามหมื่น
สามหมื่นอ่า
เจ็ดสามเจ็ดสองแสนกว่าก็เหลือแค่พันกว่าบาท
เยอะนะงั้นแสดงว่าให้ให้น้องมันมาเลี้ยงซูชิได้นะ
เออ ได้เลยพี่อึ่งได้ได้เลย <laughs> แล้วก็มันจะใช้ไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอ่อถึงวันนั้นก็มีเวลาปีเศษๆนะพี่อึ่งที่จะใช้มาตรการนี้ ซึ่งมันจะทำให้เกิดกระตุ้นการตัดสินใจซื้อขายขึ้นในระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าตัวเลขศูนย์ข้อมูลเนี่ยเขาก็ออกมาว่า
มีผล
มีผลเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
การ การตัดสินใจ
ก่อนมาตรการออกมาเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยอสังหายังชะลอตัวอยู่เลย แต่พอประกาศใช้มาตรการกระตุ้นโดยการลดค่าธรรมเนียมการโอน การจดจำนองเนี่ยบ้านราคาต่ำกว่า เจ็ด ล้านลงมาเนี่ยมีการซื้อขายกันมากขึ้น อันนี้ก็ต้องถ้าดูตัวเลขเราก็เราก็เห็นตรงกันว่ามันช่วยกระตุ้นได้ในระดับหนึ่งนะมันก็มีมาตรการอีกตัวหนึ่งที่แบงก์ชาติเนี่ยประกาศมาแล้วก่อนหน้า ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรออยู่เหมือนกันก็คือ
แอล ที วี
เอ่อการผ่อนคลายหลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยของสถาบันการเงิน ซึ่งหลักเกณฑ์มันก็คือตัวอังกฤษ สาม ตัวน่ะ แอล ที วี Loan to Value พี่อึ่งก็คือหมายถึงว่าแบงก์จะให้สินเชื่อให้เรากู้กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหลักประกัน
อืม
สมมุติว่าหลักประกันร้อยนึงเนี่ยเมื่อก่อนนี้แบงก์อาจจะให้กู้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กู้แค่ แปดสิบ บาท แต่หลังๆเนี่ยมันก็มีการให้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอให้กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันมากๆเนี่ยมันเกิดปัญหาโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นบ้านหลังที่สองหลังที่สามซึ่งเป็นที่ทางทางการหรือแบงก์ชาติเขามองว่าเป็นสินค้าเก็งกำไรเขาก็เลยอยากจะเข้ามาควบคุมแล้วก็กำหนด แอล ที วี ไว้อย่างเช่นถ้าเป็นบ้านหลังแรกเนี่ยก็ยังให้เต็มร้อยอืม
คือ ก็เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อยกตัวอย่างว่าต้อมีบ้านอยู่แล้วแต่ต้อก็มาขอกู้เพื่อซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง
เออเออ
เพื่อเป็นการเก็งกำไรหรือลงทุน
เก็งเก็งกำไรหรือลงทุนหรือจริงๆแล้วอาจจะกู้เพื่อความจำเป็นในการอยู่อาศัยก็ได้เออแต่หลังที่สองก็จะโดนคุมไว้
อืมหรือว่า อาจจะซื้อคอนโด
อืม
ห้องเล็กๆให้น้องอยู่
<laughs> ให้อยู่อยู่เองเนี่ยแหละ
อ๋อ
มันมีหลายคนในกรุงเทพเป็นอย่างนั้นพี่อึ่งผมอยู่คอนโดเนี่ยผมรู้เลยว่าพอวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยทุกคนจะลากกระเป๋าเพื่อกลับไปอยู่บ้านที่อยู่นอกเมือง แล้วพอวันจันทร์หรือว่าอาทิตย์เย็นเนี่ยทุกคนจะลากกระเป๋ากลับเข้ามาอยู่คอนโดเพื่อทำงานในระยะใกล้ๆในที่ทำงานที่อยู่ใกล้ๆคอนโด
อืม อืม อ่าแล้วที่ผมได้ข่าวมาพอพอค่ำๆหน่อยใกล้ๆดึกๆหน่อยจะมีรถเก๋งสปอร์ตมาจอดส่งน้องๆอะไรทีนี้จริงจริงไหม
อันนั้นเขาเขาเป็นผู้มีจิตศรัทธาเออเป็นคนเอ่อ
อ๋อเหรอ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
อุป เอ่อให้ทุนการศึกษาเด็ก
อืมโอเค อ๋อ
อันนั้นพูดเล่นนะคอนโดในเมืองก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รองรับคนที่ทำงานในเมืองแล้วก็ไม่อยากจะเดินทางไกลไม่อยากต้องขับรถใช้เวลาหลายชั่วโมงเสียค่าใช้จ่ายก็ในระหว่างอาทิตย์ก็มาอยู่อาศัยใกล้ที่ทำงานด้วยคอนโดมิเนียม
อย่างนี้ L ปลดปลดล็อก แอล ที วี ก็สบายซื้อได้อีกห้องเลย
ซื้อได้แต่มีตังค์ซื้อหรือเปล่า
โอเค ประเด็นนะ
<laughs> คือพอปลดล็อกแล้วเนี่ยจากที่หลังที่สองหลังที่สามที่เคยคุมให้ปล่อยกู้ได้ไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักประกัน แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักประกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเราสามารถกู้เงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดจะหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเออ
แล้วถ้าทำเรื่องกู้ไปแล้วมันไม่ได้ร้อยขอชะลอแล้วมาขอให้ประกาศนี้ใช้แล้ว แอล ที วี ปลดล็อกแล้วไปขอกู้ใหม่ได้ไหม
อันนี้ต้องคุยกับแบงก์เอาเองพี่เออแต่หลังจากวันที่หนึ่งไว้เนี่ยทุกวงเงินทุกประเภทของที่อยู่อาศัยมีสิทธิ์ขอกู้ได้เต็มร้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้กู้กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะพี่อึ่งแบงก์ก็ต้องมาดูด้วยว่าเราสามารถกู้จริงๆได้เท่าไหร่เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเนี่ยกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ้าวไหนบอกว่าผมกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณให้ผมมา
เออเหรอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็เงินเดือนคุณไม่ถึงความสามารถในการกู้คุณอาจจะไม่ถึงก็ได้อันนี้ต้องให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ว่าแบงก์สามารถปล่อยกู้ให้คุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเขาบอกว่ามีก่อนก่อนหน้านี้มีร้อยสิบด้วยไม่ใช่เหรอ
โดย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบก็มีพี่อึ่งถ้าคุณสามารถผ่อนชำระได้ต่อไปเนี่ยก็ต้องมาดูกันในระยะต่อไปว่าแล้วเรากู้ได้แค่ไหนในสภาพความเป็นจริงด้วยอันนี้ก็จะเป็นสองมาตรการที่จะมาใช้คู่กันพี่อึ่งแล้วมันก็จะทำให้ภาคอสังหาน่าจะ
เออ อืม แล้วก็หวังซะเหลือเกินว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ยอดขายบ้านมันดีขึ้น
ดูดีขึ้น มันก็ส่วนหนึ่งละพี่อึ่งอย่างน้อยมันก็สร้างอะไรอ่ะปลุกขวัญและกำลังใจสร้างบรรยากาศที่ดีในการซื้อขายบ้านน่ะถ้าเราจะไปซื้อแล้วเอ้ย
ใช้ใช้ใช้ว่าอารมณ์ร่วมได้ไหม
ก็พอได้อยู่
โอเค
<laughs> มีอารมณ์ในการซื้อเออไม่ใช่มันมันสังเกตเห็นอย่างนึงพี่อึ่งงานมหกรรมบ้านและคอนโดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบงก์ชาติประกาศเรื่องนี้มาพอดียอดขายในงานเขาสูงเป็นประวัติการเลย
อ่า ยอดขายทิปหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้พี่อึ่ง
เพราะก่อนหน้านี้มันจับได้สมัยก่อนเราทำข่าวจับได้จำได้ไหม
<laughs>
ประเภทยอดขายทิปขายกันห้าหกพันล้านจริงๆไม่ถึงต้องการไปบิ้วเฉย
เดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้พี่อึ่งก็ที่จริงขายกันมาข้างนอกแล้วล่ะก็เหมือนมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กโปอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาเซ็นมาเซ็นในงานเนี่ยเพราะว่าอ่าอ่าเอาโปรโมชั่นไปเพิ่มอะไรไปเพิ่มใช่ไหมรอมาสร้างยอดในงานแล้วก็มันได้โปรโมชั่นในงานด้วย
ๆเจรจาตกลงกันมาเรียบร้อยแล้วแล้วไปรับไปเซ็นกันงาน อืม อ่า
อ่า
มาอีหลอบเดียวกับรับทั้งบ้านนะ
เหมือนกันหมดนะพี่อึงแต่ว่ามันคึกคักขึ้นจริงตรงที่ว่าผมไปเห็นมากับตาคนเดินงานเนี่ยพอมีการปลดล็อก แอล ที วี ปุ๊บโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการจะซื้อลงทุนน่ะต้องควักเนื้อตัวเองใช่ป่ะเพราะกู้ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อ่ะเขาต้องควักเนื้อตัวเอง สิบถึงส สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ต้องมีเงินเก็บว่างั้นอ่ะ
เออ พออย่างนี้เขากู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ต้องควักเนื้อตัวเอง เขาก็สามารถจะกู้ไปปล่อยเช่า แล้วก็ต้องระวังไว้อย่างว่าอย่างที่แบงก์ชาติเขากังวลคือการเก็งกำไรจะกลับมาหรือเปล่านี่ต้องจับตาดูนะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการปล่อยสินเชื่อได้เต็มร้อยหรือให้มากเกินร้อยเนี่ยตลาดเก็งกำไรก็จะเริ่มฟื้นตัวกลับมา
อ่าแล้วต้าเชื่อว่าจะกลับมาเหรอ
ผมเชื่อ
เก่งเพื่อ
ตอนนี้ที่จริงคนที่มันมีตังอยู่เนี่ยเขาก็รอช็อปอยู่นะ เพราะว่าราคาสินค้ามันไม่สูงขึ้นกันแล้วกัน แล้วก็มีโปรโมชั่นที่ทำให้ราคามันจับต้องได้ง่ายขึ้นไปอีกเนี่ย
มันก็เป็นเส้นบางๆนะระหว่างเก็งกำลังแกลงทุนผมมีเงินเก็บผมไม่อยากฝากแบงก์อ่ะผมมาซื้อทิ้งไว้อ่ะสิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนั้นเขาเรียกว่าเก็งกำไร
อ่าลงทุน
ลงทุนระยะยาวให้มูลค่าสินทรัพย์มันเพิ่มขึ้น ห้าปี สิบ ปีก็ว่ากันไป
ไว้ลูก
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาวันนี้อีก ห้า วันขายอะไรเงี้ย ขายใบจองเงี้ยเออ
ไม่น่ามีนะอารมณ์นี้ไม่น่ามี
เออ แต่ว่ามันอาจจะกลับมาได้ถ้าเกิดว่ามันสามารถปล่อยกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องจับตาดูปีหกแปดหกเก้าพอมาตรการนี้ออกมาแล้วอาคารชุดที่เหลืออยู่
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ห้องบ้านจัดสรร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าห้องรวมแล้ว สองแสนแปดหมื่นห้าพัน กว่าห้องเนี่ยจะระบายออกได้ไหมในในในปีหกหกนะนี่หกเจ็ดก็ประมาณ
ก็ก็
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
โอ้เราเหลือเยอะขนาดนั้นเหรอพี่
รวมทั้งบ้านจัดสรรและห้องชุดนะ
เหรอ
สองแสนเจ็ดหมื่น เลยนะ
สองแสนเจ็ดก็น่าจะระบายออกไปเพราะว่าพี่อึ่งถ้าดูตัวเลขของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายๆภูมิภาคทั่วประเทศดีกว่าการเปิดโครงการใหม่ลดลงไปมากแต่ว่าจำนวนขายใหม่ก็ลดลงไปมากเหมือนกัน
เข้าใจ
เขาก็เริ่มปรับตัวตอนนี้ถ้าเราเห็นตัวเลขนี้ก็มองเห็นภาพชัดเลยว่าเริ่มสู่กระบวนการของการปรับสมดุลของตลาดนะถ้าเกิดว่าไม่มีการไปเติม supply ใหม่เข้ามาเยอะๆเนี่ย
อืม
ในช่วง สองสาม ปีเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะดีขึ้นแล้วก็ถ้าเศรษฐกิจมันเริ่มดีถ้าถ้าเราไม่โดนคุณทรัมป์เนี่ยขยี้ขยำขยี้ซะปางตายซะก่อนเนี่ย
นั่นนั่นก็เป็นไอ้ที่เรียกว่า control ไม่ได้เลยนะ
เออเราก็อาจจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ในอนาคต
แต่ประเด็นสำคัญน่ะผมไม่อยากให้ให้ไปโยนบาปให้ประเด็น แอล ที วี หรือเรื่องของมาตรการลดค่าธรรมเนียมนะว่าประเด็นประเด็นหลักมันอยู่ที่ผู้ประกอบการคุณก็รู้อยู่ว่าสร้างมาขายไม่ได้แล้วคุณจะมาเติมตลาดทำไมแล้วคุณก็มาเรียกร้องว่าเนี่ย
อือฮึ
แอล ที วี มีเป็นนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมอันเนี้ยประเด็นอย่าไปโทษอย่าไปโยนบาปให้กับ แอล ที วี หรือมาตรการกระตุ้นอสังหา
อ่ะงั้นแค่นี้ไหมพี่อึ่ง
แค่นี้ดีกว่าวันนี้เราจบแค่นี้
เออ เออก็ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการใช้มาตรการทั้งสองตัวสำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้าน ลดค่าโอน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลดค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับบ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์ ทั้งมือหนึ่งมือสอง และถ้าเกิดใครไปกู้เนี่ย หลังจากวันที่หนึ่งไปเนี่ย สามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องดูความสามารถในการกู้ของของตัวเองด้วยว่ามีกำลังเท่าไหร่ผ่อนได้เท่าไหร่ด้วยครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการที่จะซื้อที่อาศัยในปีนี้ครับ
ถ้าไม่ต้องกู้ก็ถูกหวยรวยโปร
อ่า
จบ
งวดหน้าของผมครับ <laughs>
โอเค